Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะต้อนรับกลับมาที่สตูดิโออีกครั้งหลังจากที่เราอัดที่บ้านกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดค่ะจะเป็นดวงระหว่างวันที่ยี่สิบแปดจนถึงสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับข่าวดีหนึ่งเรื่องเลยก็คือมีดาวดวงนึงนะคะที่เรารอคอยว่าเขาจะย้ายเมื่อไหร่นะคะแล้วก็เขาก็ย้ายแล้วย้ายวันที่สองนะคะก็คือดาวพุธค่ะดาวพุธตอนนี้มันไม่ย้ายใช่ไหมหลายคนก็จะเห็นว่าเออชีวิตของเราในช่วงสองเดือนที่ผ่านมามันไม่ค่อยก้าวหน้าเลยคือมันจะมีบางเรื่องที่เราคิดวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มันก็ไม่ขยับไปข้างหน้าสักทีถ้าสมมติว่าใครที่ส่งผลในเรื่องความรักก็จะเฮ้ยอยากกลับไปหาแฟนเก่าไหมหรือปัญหาที่มีอยู่กับแฟนตอนเนี้ยคือเราคิดมันแล้วก็แบบเราหาทางออกให้มันไม่ได้อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะช่วงนี้เนี่ยมันก็จะขยับไปกว่าเดิมแล้วสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักส่วนเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการงานนะคะแต่คำว่าขยับของพิมพ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะขยับไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนนะแต่ว่ามันก็มีทิศทางที่ชัดเจนหรือว่ามันแสดงผลสักทีเช่นถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แบบชัดๆสักทีไม่ใช่เอ้ยได้หรือไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะส่วนคนที่ได้ประโยชน์จากมันก็จะได้ในแง่มุมที่ชัดขึ้นกว่าเดิมโอเคสำหรับดาวย้ายครั้งนี้ย้ำกันอีกครั้งว่าดาวพุธจะเริ่มย้ายตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะแล้วก็จะอยู่ในราศีมิถุนน่ะจนถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะการที่เขาอยู่ในราศีนี้เนี่ยจริงๆเขามีคุณสมบัติพิเศษด้วยคุณสมบัติเนี่ยขอใช้ศัพท์โหราศาสตร์นิดนึงคือมันจะมีคุณสมบัติดีๆหลายคุณสมบัติด้วยกันคำว่าเกษตรเนี่ยเป็นคุณสมบัตินึงที่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเราได้เป็นตัวของตัวเองตรงนี้และก็ทำมันอย่างเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะคุณสมบัติของดาวพุธหรือว่าการสื่อสารการเจรจาการคมนาคมหรืออะไรต่างๆเริ่มแสดงออกมาในช่วงนี้ข้อดีของการที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้เรามองว่าที่เอกสารอะไรที่ดำเนินไปอ่ะมันจะได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเขียนงานเจรจาเอกสารการเซ็นสัญญาจะเจออะไรที่มันใช่สักทีหลังจากที่มันงงๆทึมๆหรือว่ามันมีความไม่ชัดเจนมาตลอดในช่วงก่อนหน้านี้มองว่าไอเดียความคิดจะกระจ่างขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีประกาศอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยโดยเฉพาะประกาศที่เกี่ยวกับการไปมาหาสู่เปิดประเทศการคมนาคมอะไรต่างๆแนวนี้มันจะอยู่ในแคตตากรีนี้ทั้งหมดนะคะใครที่ทำงานด้านการสื่อสารก็มองว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มองเห็นทิศทางในการทำงานเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นนะคะแต่พิมพ์พูดเลยว่ามันจะชัดอยู่ช่วงนี้แหละแต่ว่าพอหลังจากสิบเก้ากรกฎาคมเป็นต้นไปมันก็ไม่เชิงว่าแย่เท่าที่ควรแต่ว่ามันจะโดนเบียดบังเบียดเบียนจากอย่างอื่นนะคะหรือว่ามันจะมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นมาในช่วงเวลานั้นแทนที่ว่ามันจะโฟลว์คล้ายๆกับช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรนะคะในแง่ของการสื่อสารติดต่อเจรจารีบทำนะคะให้จบระหว่างวันที่สองจนถึงสิบเก้ากรกฎาคมในช่วงนี้น่าจะราบรื่นกว่าช่วงอื่นค่ะ ราศีตุลนะคะการงานมองว่าจะมีงานลักษณะเป็นแนว community หรือว่าการฟอร์มทีมใหม่หรือว่าต้องรวมคนเยอะๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะไม่ก็มีคนจำนวนหลายๆคนเข้ามาในทีมใหม่ในช่วงนี้ได้นะคะแต่การที่มีคนใหม่ๆเข้ามาในทีมถามว่ามันโอเคไหมเรามองว่าเฮ้ยคนกลุ่มนี้โอเคแต่ว่ามันเหมือนกับว่าข้อจำกัดในการทำงานหรือทำอะไรอ่ะมันค่อนข้างเยอะแล้วก็มองว่างานหลายๆอย่างที่มัน plan กันไว้ในก่อนหน้านี้อาจจะมีการยกเลิกหรือว่าปรับรูปแบบใหม่ขึ้นมาได้นะคะภาพรวมเนี่ยมันเหมือนโฟกัสไปที่เรื่องเกี่ยวกับคนมากกว่าในช่วงนี้ถ้าสมมติว่าใครมีทีมใหม่ๆเข้ามาแล้วว่าทีมเนี้ยอาจจะเป็นทีมสวรรค์สร้างของเรานั่นแหละแต่ว่าทีมที่ดีอ่ะแต่ว่าจังหวะมันไม่ดีมันก็เหมือนทำอะไรใหม่ๆออกมายังไม่ค่อยได้เท่าที่ควรนะคะอาจจะต้องรอไปอีกสักระยะนึงแต่มองว่าช่วงนี้ราศีตุลอาจจะหายใจหายคอคล่องกว่าเดิมแล้วล่ะเพราะว่ามันเหมือนมองเห็นทิศทางในภาพรวมมากขึ้นเพราะว่าเริ่มชินแล้วก็เข้าใจกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปเจรจาสื่อสารในก่อนหน้านี้เขาไม่อนุมัติอะไรสักทีอะมองว่าเขาก็จะอนุมัติแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของงบประมาณแล้วก็การเงินถ้าสมมติว่าอยู่ในแวดวงเกี่ยวกับโฆษณาช่วงก่อนหน้านี้เขาอาจจะเฮ้ยหยุดแคมเปญไว้ก่อนนะยังไม่ต้องทำอะไรแบบนี้มองว่าแคมเปญนั้นจะถูกหยิบกลับมาปัดฝุ่นได้อะไรลักษณะนั้นนะคะมันก็เกิดขึ้นได้การทำเอกสารสัญญาอะไรในช่วงนี้จะเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับชาวราศีตุลก็ยินดีด้วยเอาจริงๆถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ภาพรวมเนี่ยมันดูโอเคแหละแต่ว่ามันยังดูแบบว่ามีเพดานอยู่สมมติว่าที่ผ่านมาทำได้หกสิบอ่ะความดีงามของช่วงเนี้ยมันคือมันทำได้ที่หกสิบแต่ว่าถ้าเราไปคาดหวังที่เจ็ดสิบมันไม่ได้นะคะต่อมาค่ะเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ราศีตุลการเงินดีขึ้นแล้วนะคะเนื่องจากดาวอาทิตย์ย้ายในช่วงก่อนหน้านี้จะทำเอกสารสัญญากู้ยืมบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะทำได้นะคะดาวอังคารที่เป็นดาวการเงินอีกดวงของราศีตุลน่ะมันไม่ดีทำให้เออมีอย่างนึงดีแต่ว่ามันยังคงมีรายจ่ายนะคะในหลายๆอย่างอยู่นะคะถ้าตอนนี้มีแผนจะเป็นหนี้พิมพ์ก็ไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่เพราะว่าสถานการณ์ภาพรวมด้านการเงินยังคงตึงๆไปอีก หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะก็ดูภาพรวมไปก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีสำหรับการเป็นหนี้จริงๆการเป็นหนี้มันเป็นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะใจเย็นๆก่อนหนี้มันไม่หายไปไหนนะคะราศีตุลจริงๆพิมพ์อยากให้ดาวประจำตัวมันแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะดาวการเงินแข็งแรงกว่านี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปเป็นหนี้กันตอนนั้นดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักดาวประจำตัวและดาวคนรักมาอยู่ในราศีเดียวกันนะคะก็จะทำให้มีโอกาสที่จะได้สนิทสนมกับคนที่ชอบมากขึ้นถ้าสมมติว่ากลับมาทำงานที่ออฟฟิศแล้วอ่ะก็จะได้เจอกับคนที่ชอบถ้าชอบคนที่ทำงานในสถานที่เดียวกันนะคะสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่ก็อาจจะได้มีกิจกรรมร่วมกับคนที่เราชอบที่ว่าเรียนอยู่ในห้องเดียวกัน section เดียวกันได้แบบนี้แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เจอกันตลอดหรือว่ามันยังมีเพดานทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้ขยับไปมากกว่านี้หรือมันอาจจะมาแนวนี้นะเรากับเขาว่าคุยกันแล้วมันดูโอเคมากเลยแต่ว่ามรสุมชีวิตต่างๆมันทำให้สถานะของความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนหรือว่าเฮ้ยเราคุยเป็นที่ปรึกษากันเราเข้ากันได้ดีแหละแต่ว่าเราอย่าพูดเรื่องความรักกันก่อนได้ไหมในช่วงเนี้ยคือมันมีเรื่องอื่นๆให้จัดการเยอะมากเลยอะเราไม่อยากคุยเรื่องความรักอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เน้นไปที่ความรู้สึกมากกว่านะคะช่วงนี้ยังคงเจอมรสุมกันทั้งตัวเราแล้วก็ตัวคนที่เราคุยสำหรับคนโสดมันจะประมาณนี้ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะความสัมพันธ์ยังคงเป็นไปแบบเดิมนะคะแต่ว่าจะเป็นไปแบบขมๆหน่อยนะคะเนื่องจากความสัมพันธ์มันก็โอเคแหละแต่ว่ามรสุมชีวิตนะคะในภาพรวมมันยังคงเดินไปข้างหน้าอยู่จริงๆพิมก็มองว่ามันมาจากปัจจัยภายนอกทั้งนั้นแหละที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดีนอกจากนั้นนะคะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสถานที่แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยถ้าสมมติว่าไปบ้านแฟนหรือว่าไปอยู่กับแฟนในช่วงนี้นะคะระมัดระวังว่าจะมีโอกาสทะเลาะกับผู้ใหญ่ของท่านได้หรือเรากับแฟนอาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะแยกตัวออกมาอยู่ด้วยกันเองสองคนนะแล้วก็แยกตัวออกมาจากครอบครัวใหญ่อะไรแบบนั้นก็จะเกิดขึ้นได้นะคะแต่ความรู้สึกไม่ดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่มีต่อเรามันอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนั้นแหละแต่เอาจริงๆมันก็เข้าใจได้นะว่าการอยู่ในครอบครัวใหญ่อะแล้วเราไปอยู่บ้านคนรักมันรู้สึกอึดอัดนิดนึงใช่ไหมคุณผู้ชายที่ฟังอาจจะไม่รู้สึกแต่ผู้หญิงรู้สึกนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ